เฮ้ยผมแต่งเพลงแช่งคน ถ้าฟังแล้วคิดเยอะขนาดนั้นผมก็แนะนำว่าไม่ต้องฟังก็ได้ เพลงก็คือเพลง
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ยมราชได้เพียงแค่แป๊บเดียวกลับมีดราม่าแล้วค่ะ งานนี้กานต์ ทศนะเจ้าของเพลงฮิตคาถาขุนแผน ไม่ขอปล่อยผ่านออกมาชี้แจง ว่าเพลงยมราชเป็นเพลงสาปแช่งคนอย่างที่ด่ากันจริงไหม เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ผมขอพูดเรื่องนี้หน่อย ตั้งแต่ผมปล่อยเพลงแล้วก็ปล่อยไกด์ยมราชวัดพุทธอุดมออกมานะครับ มีหลายคำถามมากว่าเอ้ยผมแต่งเพลงแช่งคนหรือเปล่าทำไมเขียนแบบนี้ และนี่ล่าสุดมันจะมีคนฟังไหม ผมว่ามันก็มีคนฟังนะครับ เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเหมือนเพลงสอนใจ แล้วอีกอย่างเนี่ย ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อน เอ่อศีลห้าเนี่ยมันคือการละเว้นความชั่วทำแต่ความดี นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการกินเหล้าเนี่ยที่ผมนำมาเขียนเนี่ยมัวเมากับรสสุรานะครับในท่อนที่บอกว่าผู้ใดมัวเมากับรสสุรากูจะเอาไฟเผาราดมันลงคอ ถามว่ากินเหล้าบาปไหมถ้าในตามหลักศีลห้าเนี่ยมันก็เป็นการประพฤติผิดแหละครับ แต่ถ้าเรามองตามหลักความเป็นจริง การที่เรากินแล้วเราไม่ไปก่อความวุ่นวายให้ใครเราไม่ได้ไปทำร้ายใครหรือว่าไม่ได้สร้างภาระให้สังคมเนี่ยถ้ากินแล้วกลับบ้านนอนกินแล้วนอนภาษาบ้านเฮาเอิ่นอยู่มั่วๆแม่เจ้าของเสียนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับมันก็ไม่ได้บาปอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็กินได้นะครับโลกมนุษย์เราเราก็ไม่สามารถที่จะประพฤติดีอะไรได้ตลอดเวลาขนาดนั้นแต่แค่ เราละเว้นความชั่วเพลงเนี่ยเราเกิดมาเพื่อสร้างมาเพื่อให้คนตระหนักถึงการยุติการทำความชั่วให้คนคิดได้ให้คนหมั่นทำแต่ความดีมันเป็นเพลงสอนใจคนถ้าฟังแล้วคิดเยอะขนาดนั้นผมก็แนะนำว่าไม่ต้องฟังก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครที่ฟังแล้วคิดได้เอ้ยเข้าใจถึงแก่นแท้ของเพลงที่มันต้องการจะสื่ออันนี้ผมมองว่าคนที่มีสติปัญญาในการฟังเพลงมากกว่าที่จะมาต่อต้านนะครับผมมองว่าแต่ละเพลงเนี่ยที่ผมทำเนี่ยมันเป็นเพลงสอนใจคนและสร้างพลังบวกให้คนเพราะฉะนั้นถามว่าเรื่องการกินเหล้าเนี่ยคุณกินไปเถอะถ้าคุณกินแล้วไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ได้เป็นภาระของใครก็สามารถกินได้ฮะต้องฝากด้วยเพลงยมราชวัดพุทธอุดมนะฮะเพลงนี้ผมฝากเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนไปเที่ยววัดเยอะๆนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนหลงประเด็นไปเยอะนะครับเพลงก็คือเพลงถ้าเพลงมันเป็นเพลงที่ดีสอนใจคนก็น่าจะสนับสนุนกันนะครับ
เรียกว่ากานต์ ทศนะออกมาชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเพลงยมราชต้องการจะสื่อสารแนวสอนใจค่ะ แล้วก็สร้างพลังบวกให้กับคนที่ฟัง ไม่ได้สาปแช่งคนที่กินเหล้าแบบที่ดราม่ากันอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ฟังเพลงยมราชแบบเต็มๆนะคะ ลองเข้าไปฟังดูก่อนค่ะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ว่าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ